จ้าพี่น้องจ้า มันนี้พากันมาเที่ยว บ้านนี้หลังจากเบิ่งปลาโลมาแล้วแล้วกะ เฮาก็สิออกมาเบิ่งปลาหมอพี่น้องจ้า ปลาหมอตัวใหญ่ๆเบิ่งอันนี้เขาเจ้าอัน อันนี้นะ พี่น้องจ้ามันเป็นหินที่เขาอัน หยอดเอาปูนบ่แม่นหินเขาใช้ปูนหยอด หยอดใส่กับเชือกอันเวลานั้นเขาก็เอาไปห้อยอันนี้เขาเฮ็ดให้มันสวยงามซื่อๆดอก แต่ว่าแบบนี้นะคือเขาเอาไปห้อยลงน้ำทะเลแล้วก็หอยนางรมก็สิมาจับเลยพี่น้องอันนี้มันเป็นปูนมันเคยเห็นเขาเฮ็ดอยู่ อันนั้นก็สิเป็นแบบสวยงามเรียงกันแบบคุณมานาหน่อย มานา มาแม่มานากับปลาตุ่นพี่น้องจ้ะ มันจะพาไป จะพาไปดู มานามาดูกระต่ายลูกมาดูกระต่ายเร็วๆสิพาไปเบิ่งอันปลาหมอ ตัวละหกสิบเจ็ดสิบโลพะนะปลาหมอ ปลาหมอทะเลพี่น้องจ้ะ กว้างใหญ่ดี นักท่องเที่ยวก็มีอยู่กับหลายพี่น้องจ้าช่วงนี้โควิดเนาะ ก็เลยมาเที่ยว จุดจำหน่ายคูปอง จุดจำหน่ายคูปอง อ๋อ เดี๋ยวพาเบิ่งอันนี้ นี่ก็จะเป็นกระต่ายเลยนะ จะเรียกจักสิเอิญนะได้นะเอิญกระต่ายกับพูดจักภาษามันพี่น้องจ้ะ
นี่อันนี้มันยังนี่ นี่เป็นไฟ
อะไร
สวัสดีครับ
กระต่าย อืม
ครับกระต่าย เราจะได้เร็วเหมือนกระต่าย <laughs> ไปพี่น้องเขาไปเบิ่งปลาหมอยักษ์
ไปเข้าไปเลยบ่ต้องเสียเงินอีกเป็นบ่
เข้าไปเลย คันเจ้าอยากเสียก็ได้ว่าเสียก็ได้คันว่าเสียก็ไปเบิ่งเขาเจ้าให้ก็ได้ ไปพี่น้องมาเบิ่งป่านี่ครับ อ่าแม่ พี่น้องเบิ่งป่านี่งามไหมคือในสารคดีเนาะ
เอามือหย่อนลงได้บ่เนี่ย
ไปย้อนได้นิ้วขาดเด้
บ่เขาให้เอามือหย่อนได้ไหม
มันเป็นลูกหลานสะโดเนาะ <laughs> บ่เล่นคือเราพี่น้อง งามไหมจับได้ที่เป็นยัง
เนื้อยันน้ำเพิ่นสกปรก
เออแมนอยู่ งามครับพี่น้อง มันมันเป็นป่าสวยงาม โอ้โห มุมนี่ไหม
อ๋อ
สวยงามมาก
นมด้วย
เออ
ใส่แล้วนมเขาจะมาจะใส่
จริงๆเขาต้องซื้อให้เขา
นมอยากกินนม
งามมากเลย
อยากกินนม
ไปไปซื้อไปกันนะ
โอ้ยสุดยอดพี่น้องสุดยอด
ซื้อกันนายเพชรซื้อใส่มันสิ
สำหรับสำหรับคนรักป่าเนาะ
ใช่
แน่นครับสำหรับคนรักป่าครับพี่น้อง
กินนมพี่น้องเอ้ยมัน
เออไปแล้วไปแล้วที่ไหนมีนมที่นั้นเขาไป <laughs> เจตุน นี่คือบ่งบอกว่าที่ไหนมีนมฉันไป
ใช่เอ้ยน่าสงสาร
<laughs> เบิ้งอ่า ผัวเมียคนจีนดาราคนงามเพิ่นจะมาให้นมป่าพี่น้อง อืม ป่างาม มันก็จีสอดให้รวดแล้วเนาะ เสียงไหม พี่น้องฟังเสียง <laughs> ฟังเสียง <laughs> เอาพี่น้องวันนี้น้องมนว่าน้องมนเบิ้ลซีเลยบ่
ซื้อสามแถมหนึ่งค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ศึกการแย่งกัน <laughs> มันก็เลย <laughs> มันมัน
มาหน้ามาจับเลยลูก
ถ้าเป็นไปได้มันต้องคอยเฮ็ดทีละคนเนาะ อันนี้มันมันแบบว่ามันฝ่ามันเลยมากครับพี่น้อง
โอ้
อ๋อพี่น้องมึงดู
มาหน้ามาหน้า มามามาจับเนี่ยมาจับเนี่ยให้มาหน้าจับมานี่ลูก
อื ม
ไปค่ะ
เอานี่จับจับจับ
เสียงกินเนี่ยเหมือนเด็กน้อยกินเลยเนาะ
ก้มลง ก้มลงมานี่ก้มลงเออเบิ่งมาหน้านี่ มาจับมาลูก
อืม เออ โอ้
เสียงกินพี่น้องเอ้ย
เสียงกินครับผม
ตาสงสารเนาะหิวหลายคน
อืม สิ่งมีชีวิตเนาะ
หมดหรือยังนี่
ก็ต้องกินกินแล้วขับถ่าย
โอ้กินเก่งจังเลย
เจ็บนะเจ็บนะเจ็บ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 
<laughs> ครับ โอเคพี่น้อง เสียงกินเนี่ยกับเสียงมานากินเลย
อืม เจ็บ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 สีแดงสวยเลย
<laughs> อ้าวมาดิโอเค
หมดแล้ว
เออ
ยังอยู่อันนี้ยังอยู่
ว่าพี่น้องกันก็ เอา
ไม่ใช่ป่ะ
เอาปันกันเฮ้ยพี่น้องป่าหมอยักษ์พี่น้อง
ปลาคือใหญ่
พ่วนน้องพ่นเอาป่าอีกพ่วน อ๋อ
ในอควาเรียมอะมันใหญ่ แล้วก็ใหญ่เพราะกระจกอีกทีหนึ่งครับ
อ๋
อืม
โอ
อ้
โถ
ที่ที่บ้านเพนนะนะ
โอ
ครับผมแต่อัน้เนี้ยใหญ่เป็นตัว
พ่วนอ่ะ
เนี่ยครับ
อันนี้ไงประตูเขาจริงๆเนาะ
ปลาใหญ่ดิพี่น้องเอ้ย
ว้าเมียนครับ
เนี่ยครับผม
ปลาหมอยักษ์บ่นี่ทำไมใหญ่กระโดดกระเดีย
อืมอันบางอันที่เขาไปใส่กระจกมันอาจขยายเองเนาะ
ใช่
แมนแมนรูปรอโอ้โห
โอ้
เสียงไหมพี่น้อง
เสียงเห็นบ่ ตุก
เออ พี่น้องเรียกว่าเป็นแมวน้ำหรือว่าแมวเนี่ยป่าหมออยาก
อืม
เต็มไหมนี่หนูเต็มหมดเลยปะหรือมีแค่นี้
<laughs>
อันนี้อยู่ประมาณหกร้อยตัวครับ
อ่าเห็นว่า
โอ้ โห
มันเลี้ยงไว้โดยเฉพาะน้องรูปรอมันผู้ดูแล
โอ้ โหไม่ใช่น้อยเนาะ อืมอืม
ปลาหมอทะเล
แหมพี่น้องเบิ่งดีๆเดี๋ยวมันอยู่ใต้น้ำ
มาส้มปลาหมอทะเลตัวยักษ์พี่น้องจ๋า
งาม
ยักษ์ขนาดเลยยักษ์ขนาดเลย
อาจจะมีพี่น้องเบิ่งดีๆเดี๋ยวป้องมึงดูแต่ละตัวไหม
เจ็ดสิบโลพุ่นนะแม่
ถ้า ถ้าเราลงไปนี่มันจะกัดไหม
อ่า กัดครับ
กัดใช่ไหม
กัดคนเลยครับ
กัดร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมรับประกันครับผม
อืม อ
โอ
ื
มันนึกว่าเป็นอาหารเนาะหรือเป็นหยังก็บ่รู้
เดี๋ยวจะไม่เชื่อพี่คณะถ่ายทำเอา
มัน
GoPro ลงในน้ำแล้วครับ
โอ้ตบเลยเนาะ
ถ่ายทั้ง GoPro เลยพี่
อืมอืม
อื
มันใหญ่เกินน่ะมันก็กินคนได้สิ
มครับ
อ่า ตรงเนี้ย อันนี้เป็นปลาเลี้ยง อะไรหล่นถึงน้ำเขาเอาหมดครับ
เอ
อื
อ
ม
โอ้น่ากลัวพี่น้องเลย
อันนู้นหนู
สุดยอด สุดยอดเลยน้องผู้ใดความรู้เฮาพี่น้องตัวใหญ่คักใหญ่แน่ดีพี่น้องเลย
ถ้าลงไปก็ตายอย่างเดียว
แต่พี่น้องอาจสิมองแบบมันอาจสิแบบในกล้องเนาะกล้องว่าเพชรกับมั่วๆซะ
มันมันมีตัวตายอยู่ไหมนี่หนู
อืม
มันมันมีตัวตายอยู่ไหมเนี่ย
มีครับผม
เดี๋ยวเอาขึ้นมา
ไปเอาเอาเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เอาเฮ้ย เอ้ยเพิ่นพ่อใจเพิ่นพ่อใจพี่น้องเพิ่นพ่อใจเฮ้ยดึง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 มานาขึ้นแล้ว เอาเอาเอามานาขึ้นแล้วมานาขึ้นแล้วมานาขึ้นแล้วเอาแดงน้อยไม่สนใจน้องอีก แดงน้อยมานี่แดงน้อย เอ้ยเฮ้ย แดงน้อยแดงน้อยแดงน้อย เฮ้ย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 
อย่าไปตึงหางมันเด้อบักแดงน้อยนะมันสิงับเอาเด้อ
ประกาศประกาศพออยู่อยู่ ดึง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 ตะลึงดึง เอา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  เฮ้ยมาเด้อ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  ไม่ใช่นะ แน่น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  มาหาไอ้แดงหน่อยเร็ว เฮ้ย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  มาไอ้แดงหน่อยเร็วเฮ้ยดึงเด้อเด้อเด้อเฮ้ย เอาเอาเฮียเฮียเฮียไงล่ะ เอาเอาเอา
ไปหา
เอาเอา ขึ้นชี้เลยขึ้นชี้เลย ขึ้นชี้เลย เอา <laughs> พอใจนั่งยางแงง เอาลองขัดใจมึงดูนี่พี่น้องเนี่ย เขาห้องลงขีบแล้วเนี่ย มาไหนเอ้ย
พ่อร้านยำอะไรนะที่เราจะไป
ยำน็อตโต
ยำน้ำตก
ใช่ครับ เฮ้ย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 พอใจพอใจเฮ้ยพอใจ เฮ้ย อ้าวนั่งแล้ว เพิ่งพี่น้องแดงหน่อยก็ได้
ไปหาแม่
มันติดเซิงพี่น้องเลยติดเซิงแล้วก็ไปกัดกันมาหนามุนเมิดบุงดู
มาบ่มาดอกจ้าบ่เป็นหยังดอกจ้าแล้วก็บ่ได้มีหยัง
แดงหน่อย อืม แค่แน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 ่ไอ้ เอาเอาพี่น้องมึง เอาเอา เฮ้ย อยากเล่นน้ำไอเขา เอาเอาเอา บ่มีมูรุ่นเล่าเข้าเดียวกันเล่นน้ำไอแดงน้อยนี่ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวเสียงเครื่องเด้อพี่น้อง เฮ้ย แดงน้อยแดงน้อย ยังมาเนี่ย เรียน เออเดิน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  มาเด้อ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  เอ๊ยย่างน้ำเขาพี่น้อง มาเด้อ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  ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เอ็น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 อีไปใส่เนาะนี่เนาะ มาเด้อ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  แดงน้อย เฮ้ยพาน้อง พาน้องมาเห็นอย่างนี้ ต้องติดตามตลอดเด้อพี่น้องต้องคอยติดตามตลอดเพิ่นมาให้กินยังอยู่คันบ่ ไปครับ กลับก่อน กลับก่อน ทุจ้า เอาเอาหมอย่อม อันนี้ของยาเลยพี่น้อง เอ้เอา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 ไปไปไปเอา เองบาด พี่น้อง พาพ่อไปใส่นี่ เฮ้เฮ้เฮ้แต่หมอนี่บ่เดี๋ยวแต่หมอนี่บ่ไว้ใจมันได้พี่น้อง มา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  โอเค คลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
ไปไหนมาลูก
ไปเดินออกกำลังกายมาจ้า
น้อยหนูไปไหนมาคะ
มานาย มันนะ
พรุ่งนี้หนูก็ไปหา
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ
ถ้าบอกว่าสวัสดี